สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือข้าวหอมสยามครับผม เป็นข้าวจ้าวนาปีต้นเตี้ยครับ จ้าวหอมสยาม เป็นข้าวที่มีคุณสมบัติดีครับ มันเป็นต้นเตี้ย บ่หักล้มง่ายคือข้าวหอมมะลิ ให้ผลผลิตได้หลายกว่าข้าวหอมมะลิครับ ถึง 2.1 เท่าของข้าวหอมมะลิเด้อครับเนี่ย ผลผลิตต่อไร่ หอมมะลิมันเป็นข้าวหอมมะลิ มันเป็นข้าวจ้าวต้นสูง มันเฮ็ดให้ล้มง่ายครับ ก็เลยเฮ็ดให้เสีย ผลเสียหลาย แต่ข้าวหอมสยามนี่เป็นข้าวพันธุ์เตี้ย มันก็เลยเฮ็ดให้บ่หักล้ม ผลผลิตเราก็เลยบ่เสียหาย เป็นข้าวที่ทนแล้ง ทนแล้งได้ดีครับ เพราะว่ามันเป็นข้าวที่ฮากหลาย มันสามารถหากินในดินได้ดีกว่าข้าวหอมมะลิ เพราะว่าฮากมันไปไกลกว่าข้าวหอมมะลิ หยั่งลงเลิก แล้วก็ทนแล้ง มันแล้งส่ำใดส่ำหนึ่งมันก็บ่มีปัญหาครับ ข้าวพันธุ์ ท่านใดอยากได้พันธุ์ไปขยายก็ทักมาได้ครับ มีแบ่งปันให้นิดหน่อย เพราะว่าผมก็มีอยู่บ่หลายครับ มีประมาณงานกว่าๆ ได้พันธุ์มา 3 กิโล ก็เลยมาเฮ็ดเป็นนาหยอดไว้ครับ นี่เปรียบเทียบให้เบิ่งข้าวหอมมะลิกับข้าวหอมสยาม ที่ปลูกไว้ใกล้ๆ กัน ที่เปรียบเทียบความสูง อันนี้เป็นข้าวหอมมะลิ กข 15 ครับ นี่สูงกว่า แต่ว่านาของผมข้าวหอมมะลิมันก็บ่ล้มครับ เพราะว่าบ่ได้เน้นปุ๋ยหลาย หอมสยาม นี่กำลังสิโผล่ครับ เดี๋ยวเป็นออกโผล่ออกฮวงแล้วก็สิถ่ายอัปเดตมาให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่ง นี่ก็เป็นวันที่ 10 ตุลาคมบ่ครับ วันที่ถ่ายนี่กำลังสิมานใหญ่ แต่อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็คงสิเห็นฮวงโผล่หลายแล้วครับ ก็สิถ่ายอัปเดตมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกครั้งหนึ่ง พ่อแม่พี่น้องสนใจก็ทักมาได้นะครับเด้อ บ่แพงครับ บ่ขายแพงคือเพจดังๆ เพิ่นดอก เพราะว่าเป็นแบ่งปันให้พี่น้องไปขยายพันธุ์ พันธุ์ดีนำกัน สิได้ขยายไปทั่วๆ กันไป เป็นข้าวเหนียว เป็นข้าวจ้าวครับ ข้าวจ้าว ข้าวจ้าวนาปีต้นเตี้ย ให้ผลผลิตสูง รสชาติก็ใกล้เคียงกับหอมมะลิ ท่านใดสนใจก็ตามเบอร์โทรนี่ครับ คือแบ่งปันให้ไปขยายพันธุ์ แต่ว่าอาจสิบ่ได้หลายเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ